ครูในความคิดของคุณคืออะไรคะ
อะไรนะคะ
คำว่าครูในความคิดของคุณคืออะไร
แม่พิมพ์ของชาติ
คำว่าครูในความคิดของคุณคืออะไรคะ
อะไรนะ
คำว่าครูในความคิดของคุณคืออะไร
ครูในความคิดของผมก็คือคนที่ให้ความรู้ให้วิชา เอ่อแล้วก็เป็นคนที่ ผมศรัทธามากในคำว่าครูครับขอบคุณมากครับ
ผมก็รักครูครับ
ผมรักครู
สำหรับครูในความคิดของฉันนะคะครูคือผู้ให้ความรู้ให้การศึกษาใหม่ๆกับพวกเราเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตที่ดีกว่าเดิมค่ะ
คิดว่า ครูเป็นคนให้อนาคตของเราค่ะ ครูเป็นคนให้อนาคตของเราค่ะ
ครูคือคนที่ให้ความรู้ครับ คือคนที่ฝึกสอนเรา ให้เรามีความรู้ และ ถ้าไม่มีครูเราก็จะไม่มีคำว่าศิษย์มีครูครับ
เป็นภาคที่แล้วแต่ว่ามีอายุเอ่อเขาเรียกมีพายุ depression เข้ามาแล้วก็ทำให้ฝนตกชุกเพราะพายุ depression นั่นถือว่าเป็นหางของพายุไต้ฝุ่นพายุฤดูร้อนที่มันก่อตัวที่ทะเลจีนใต้
เป็นคนให้ความรู้และให้โอกาสสำหรับพวกเรานะครับ
ค่ะความหมายของครูนะคะครูก็เป็นบุคคลที่สำคัญเปรียบเสมือนพ่อกับแม่บุคคลที่สองของเราครูคือผู้ให้ความรู้ทำให้เราเป็นเด็กดีค่ะ
สำหรับผมนะครับ คำว่าครูในความคิดของผม ผมว่าครู คือผู้ที่พิเศษ ที่ทำให้ อนาคตของผม ไปด้วยดีครับ แล้วก็ ทำให้ผมมีความรับผิดชอบขึ้น
คือแม่คนที่สองของเรา ครูคือผู้ให้ความรู้แก่เราค่ะ
ค่ะสำหรับครูในความคิดของดิฉันคือเป็นพ่อหรือแม่คนที่สองของเราค่ะเพราะว่าครูเป็นผู้ให้เป็นผู้สอนให้เราอ่านหนังสือได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คนที่ให้ความรู้แก่เรา และให้ประสบการณ์ หลายๆอย่าง
ค่ะครูก็เปรียบเสมือนแหล่งเรียนรู้ที่อยู่นอกบ้านนะคะนอกจากพ่อแม่ครูเหมือนกับคนที่ให้ประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเป็นคนที่แนะแนวทางชีวิต นอกจากพ่อแม่และเป็นคนที่ เราเคารพนับถือลำดับที่สองค่ะ
คือ ผู้สอน ผู้สอนให้รู้ความรู้ครับ
ค่ะขอบคุณ
ผู้ที่ให้การศึกษาแก่นักเรียนที่เป็นประโยชน์
ทำไมเอ่ยบ่อยเหลือเกิน ก็อยากให้ตัวแทนไปเห็นกระบวนการทำ กิจกรรมของชุมชน ถ้าไปชุมชนธรรมดานี่ไปไหนก็ได้แต่นี่มัน การ
เป็นครูที่ดีในสายตาของคนแล้วก็เป็น ครูที่ให้ความรู้ของ นักเรียนทุกคนภายในโรงเรียน
ครูเป็นคนที่ชอบตัดผมมั้ง
คุณเป็นคนที่สอน
แล้วเรา
ครูเป็นเหมือนแม่ของเราที่คอยสอนเราค่ะ ครูเป็นคนที่สอนเราที่ให้ความรู้เราค่ะ สำหรับความคิดของเราพ่อแม่คนที่สอง ครูคือพ่อแม่คนที่สองของเราค่ะ
ค่ะสำหรับครูก็เป็นคนที่ให้ความรู้แก่เราที่ดีที่สุดค่ะ
ครูคือผู้สั่งสอนเราให้เป็นเด็กดีค่ะ
ครูคือใครเหรอ สำหรับครูในความคิดของผมครับ ก็อธิบายยากนะแต่ถ้านึกถึงครูทีไร ผมจะนึกถึงความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า ทุกย่างก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้า ทุกความสำเร็จของพวกเรา ทุกครั้งที่เราประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าเราลอง มองย้อนกลับไปข้างหลังนะ เราจะมองเห็นบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ยืนยิ้มให้กับพวกเราด้วยความภาคภูมิใจ บุคคลเหล่านั้นแหละที่เราเรียกท่านว่าคุณครู
เอายัง เดี๋ยวสั้นความคิดของคุณคืออะไรคะ
สอนให้ ให้เรา
คนที่ให้ จบการศึกษาให้วุฒิให้ไปเรียนต่อ
รู้สึกดีดี
ไม่รู้
ไม่มีอะไรอื่น
ไปส่งพูดติ
รู้สึกมันเป็นคืน
ถ้าจิตสิบบอกบอกลบออก
ที่ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งกับทุกอย่างรอบๆตัว
เด้อ
นั้นก็สวยดี
ครูในความคิดของ
คนนี้ก็น่าดู
เป็นพ่อเป็นแม่คนที่สองของเราเห็นปะ
ใจก็รู้อยู่ ฉันก็แค่มองก็แค่ชมไม่คิดไกลไม่ต้องกลัวนี่เลยไม่ใช่เพลงรัก นี่ไม่ใช่เพลงซึ้ง ไม่มีคำว่าคิดถึงไม่เลยไม่เลยมันไม่มีมันไม่มีก็รู้สึกดีดีดีมองเธอเดินมาก็รู้สึกดีดีดี มองเธอเดินไปก็รู้สึกดีดีดีที่มีคนสวยเดินผ่านฉันมาคนสวยเดินผ่านฉันไปให้ฉันมองก็ไม่เป็นไรหรอก
หนูรักครูอะ
เธอไม่ยิ้มตอบ
เอาเร็วๆนิด
พอจะรู้อยู่
โอ๊ยไปเขาไม่เล่น
เธอเองก็มีคนที่รู้ใจและฉันเองก็เช่นกันนี่เลยไม่ใช่เพลงรัก นี่ไม่ใช่เพลงซึ้ง ไม่มีคำว่าคิดถึงไม่เลยไม่เลยมันไม่มีมันไม่มีก็รู้สึกดีดีดีมองเธอเดินมาก็รู้สึกดีดีดี มองเธอเดินไปก็รู้สึกดีดีดีที่มีคนสวยเดินผ่านฉันมาคนสวยเดินผ่านฉันไปให้ฉันมอง